รอฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือว่าเป็นโรคหอบหืดเนี่ยพี่น้องและมีความกังวลนะว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยฉันเองสามารถที่จะฉีดยารักษาเบาหวานหรือว่าพ่นยาในขณะที่หอบหืดได้ไหมในตอนที่ฉันถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ตรงนี้เองเนี่ยพี่น้องบรรดานักวิชาการก็ได้วินิจฉัยออกมานะและได้ตอบคำถามออกมาอย่างเชคบินบาสเนี่ยได้บอกว่าสามารถที่จะฉีดยารักษาเบาหวานได้ในขณะที่เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและก็สามารถที่จะพ่นยาได้เช่นเดียวกันเพราะท่านเองเนี่ยได้เปรียบเทียบว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สั่งใช้เราว่าบาลิโกฟิลอิสตินชาอิลลาอันตะกูนะซออิมันนบีบอกว่าอนุญาตให้เราเนี่ยสามารถที่จะสูดน้ำเข้าจมูกได้ เว้นแต่ว่าเราเนี่ยจะทำการถือศีลอดอยู่ตรงนี้เองเนี่ยนักวิชาการบอกว่านบีให้เราสามารถที่จะสูดน้ำเข้าจมูกได้ฉะนั้นการที่น้ำเข้าไปในจมูกของเราเนี่ยมันมากมายกว่าการที่เราฉีดยาเข้าไปในกล้ามเนื้อหรือว่าเข้าไปในเส้นเลือดหรือว่ามากมายกว่าการที่เราพ่นยาเข้าไปทางจมูกของเราเมื่อเราเป็นหอบหืดฉะนั้นนักวิชาการจึงตอบว่าอนุญาตที่จะพ่นยาและก็ฉีดยาได้ในขณะที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนไม่ทำให้การถือศีลอดของเราเนี่ยเสียหายใดๆเลยนั่นเองครับผมวัลลอฮุตะอาลาอาลัม